พวกเธอไม่ได้ยินกันเหรอ
ฉันไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลย
อะไร
What the fuck? ปิดเร็วๆเข้าเร็วกว่านี้อีกเร็วเข้ารีบเร็ว
แหกปากอย่างนี้พวกมันก็แหกกันมาสิไอ้โง่เอ้ย บอกให้หุบปาก
เราไปแค่ดาดฟ้านี่ก็ได้นี่ พวกเขาจะได้เห็นเราไง
คือมันมีบันไดที่ขึ้นไปดาดฟ้าได้นะ
นั่นไงนั่นไงอยู่ไหนเหรอ
อยู่ข้างนอกครับ
ข้างนอก
ครับข้างนอก
นั่นแล้วเราก็สนิทเรียกกันว่าพี่น้องแล้วเนี่ยฉันขอพูดอะไรตรงๆสักหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับพี่จัดมาได้เลยครับ
ดีดีปัญญาอ่อนมาแรกที่นี่ทำไมเนี่ยฮะถอเข้ามาที่เมืองนี้เพื่อถ่ายคลิปลงเน็ตเรียกกระแสนี่นะหิวแสงจนปัญญาอ่อนหรือไงบ้านี่
นี่ ใช้นี่สิ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เอ๊ะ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 
ฉันเอง ฉันไง ไม่รู้จักเหรอ
คู่จูงมือกันไปจะได้คอยช่วยเหลือกัน
โอเค มาสิ มา
หลบอยู่ข้างหลังฉันไว้นะ
私の名前はピーター・パーカー、スパイダーマンだ。